มีได้เว้ยขอมีไปแล้วยาวรอปาดเฉยตามตัวนึงเฮ้ยพีแจ๊บยิงพี่มาติดมาติดมาไปอยู่บนบ้านอยู่บนบ้านไอ้ไปไม่ไม่ใช่ผมไอ้ทิดโอ้โหใครกันแน่เนี่ยเทียสองตัวเลยสองตัวแม่ดิแบบกูัสองตัวเลยจับตาบ้ามาสองตัวเลยเอียเรียกมันยังเรียกกันทิดเลยพี่ไอ้บ้าพี่เลยเกี่ยวกันบ้าไอ้ยังได้เรี่งไงงานออกมีร้อยแล้วตัวสอนบล็อกตัวสอนตัวสอน จ็บแค่เดียวยินตายหงุดหิดพี่โอ้โหเรางราจิบผมวโหมันยิงพี่ไม่โดนแน่ใช่ไหมสี่ตัวสี่หนีมาละไอ้ฟันไปดิจ็บฟันไปดิจ็บเาหายู่ปหาอยู่ไอ้ปัญหาปัญหาอยู่ปัญหาอยู่ปัญหายู่หาอยู่หาอยู่ไอ้ยัยหาเชอย เลี่อนจัดเตัอ